นี่ตอนนี้เราบเกิดไปมากินอหอยข้างหอยข้างไม่ไม่ออกจากทะเลทร <c oughs> งตรงมาจากเวียดนาม <c oughs> ทะเลสาบทะเลเสือลูกหนึ่งวะ <c oughs> เป่งอัเดียวกีิซ่าเหรอได้ยูได้ยูได้จากหน่วยโอ้ยหบกัดยังในมือก็ <c oughs> มีเพราะนาเอ้ยนี่ในมือ <c oughs> อ้วนมาก,กินหอยได้อ้วนนะอา้าวิมเบิ้งหวหนาซิมเบิงเบ้งยำหอยาน,ะนี่นี่นีนหอยสกินหอยได้นี่าหอห <laughs> ันเว้นเด้อเห็นหอยมันัดะนตะปุกนออนนี่อากินดูน้อยก็หูกินปัดปิดปปิ กินพักกินหวานี่ด็กเอาไว้กินบลุไหนแกทนกินบหร หนาวเลยปากส่วงหมกับนาวหมือนแบบนี้วานจะฮอนมึงจหนาวเนาะตัวปีอือกวาาบอ่มให้มาเด้อกินหอยน้ำกันทุกคนคุ่นคุ้นจคนกินหอยน้ำไอเด้อ Nó nào Ben. Cứ thôi nha. Lông nào Ben, Ừm, cơm nhầy

No, no, no. Oh, <laughs> hey, no. หอยแข่งหน่อยๆนะแสดงก็จืดโด้สามอใหญ่หอเล็กเลยทันก็ปัดเลยามหน่วยสี่หลกาณแดหน่วยลูกเป็นไงใหญ่ดอตอนน่ะรวมเกียันมาเขาาสีหน่วยน่อยสีลน่อยเดียวนใหญ่ด้อเขียนเดืด ที่ออได้กินหลายวันเดียวละแสนอุยมามาอ้ยระมักเยะมกเหรอเก็บแล้อยูอยอญญ่โซไทยเอือตจออยู่อันเนาะต่ออยิดไว้เนาะนี่มันเวิร์ต่อถ่าดูทางเมมผิดเป็นตลาดแรงเลยนะเราิ Mẹ này mẹ này nó hạ cái gì rồi Nhưng cái buông này nó kẹp lại Cảm, ơn, cảm ơn. อยเนาะหอยเนาอยังไีติดอยู่อีกว่ะนี่วิธีวิธีแกะหอยโอ้ยจับแวจับจับคนแล้วนะจับเสือมจะเจ็บแม่ล็อกกันดีว่าเว้ พ่อหนองมันห่ย้ท่นเกียบมาอย่เียบไหัะดเกไดไรา้ยทานหน่อยนะกินเด็กนัวนัวเบ้นเบเปือกมันมาหอยคอเหรอเคยปะ

โอ้เินดูจับกระปูเดนออกขึ้จับกระปูเดนออกขึ้เจ้าไข่มันเด้มันขึ้ตัวหรอเีเดีดูดีๆใครอยู่มุมมีสิดินเสายก็เลย đắt nông đâu, đắt nông, đắt nông nè. Hai gì sẽ không. Không chị này าปกบันไดยาบนไปหาลุงเนาะจบๆๆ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 ๆอๆๆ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 ๆลๆๆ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 เๆๆๆๆาๆๆๆๆๆ จะอเ้ยยกกรด้ถอดขัดงะทางลูกนี่ข้าวข้าวโอยขี่ยวได้งานเอาว่าว่าจริง